ย่าจ๋าหนูไปแล้วนะ เดี๋ยววันเสาร์ก็กลับมาแล้วไม่ต้องคิดถึงหนูนะ
จ้าไปเถอะไม่ต้องห่วงย่าหรอกย่าอยู่คนเดียวได้
แต่ย่าไม่ต้องห่วงนะ หนูเตรียมอาหารไว้ให้ย่าเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้าหนูมีข้าวต้มปลากระพง รับรองว่าข้าวนุ่มเคี้ยวง่าย เนื้อปลากระพงเขาก็ทำเป็นชิ้นพอดีคำ มีโปรตีนสูง แล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสด้วยจ้ะ แล้วก็มีโจ๊กหมูที่ข้าวนุ่มเคี้ยวง่ายเหมือนกัน เนื้อหมูมาแบบเต็มเต็มคำเลยจ้ะ
แล้วมื้อกลางวันล่ะ
มื้อกลางวันหนูมีเป็นต้มจับฉ่าย ที่มีทั้งผักกวางตุ้งกะหล่ำปี ปวยเล้ง หัวไชเท้า เห็ดหอม แล้วก็ขึ้นช่าย ผักนี่เปื่อยเคี้ยวง่าย ไว้ย่ากินคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ
แล้วมื้อเย็นล่ะจ๊ะ
มื้อเย็นหนูเตรียมเส้นใหญ่ราดหน้าปลาเต้าซี่ไว้ให้ย่าจ้ะ ที่เส้นใหญ่เขาเหนียวนุ่ม และไม่มีสารกันเสีย เนื้อปลาก็มาแบบเต็มเต็มคำเลยจ้ะย่า ทุกอย่างย่าเอาอุ่นในไมโครเวฟแค่ 3 นาทีก็กินได้แล้วนะ แล้วที่สำคัญน่ะ Creator เขาทำมาสำหรับผู้สูงอายุอย่างย่าโดยเฉพาะเลยจ้า เขาเลยเน้นที่ปริมาณและประเภทของสารอาหารที่จำเป็น รวมไปถึงคุณสมบัติของสารอาหาร หรือวัตถุดิบให้เหมาะสมกับการเคี้ยว ระบบการย่อย แล้วก็การดูดซึมของสารอาหารตามวัยของผู้สูงอายุ มีโปรตีนสูง โซเดียมต่ำ นอกจากนี้ Creator ยังผลิตวัตถุดิบคุณภาพ สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วย เรียกได้ว่าปลอดภัยมั่นใจทุกขั้นตอนเลยจ้ะย่า แล้วย่าก็อย่าลืมกินผลไม้ที่หนูแช่ไว้ในตู้เย็นให้ด้วยนะ
จ้าไปเถอะไม่ต้องห่วงย่าหรอก
ขอกอดหน่อยไปจริงๆแล้ว ไปจริงๆแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้า
ฮัลโหล เปิ้ลหมูกระทะใช่ไหม เอามาส่งที่บ้านชุดหนึ่งนะ เอาชุดใหญ่ๆเลยนะ
ย่า หนูยังไม่ทันออกไปไหนเลยนะ ก็สั่งหมูกระทะอีกแล้วเหรอ
นึกว่าออกไปแล้ว
ครีเอเตอร์จาก CPRAM ทุกมื้อคือความห่วงใย